คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Goverra เกมตามนะครับผมก็ตามคำขอเนาะสำหรับคลิป Goverra เกมตาม จริงๆเนี่ยอ่าผมเล่น Goverra นะเกมมันจะไม่ค่อยตามหรอกในความคิดผมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตามจนผมเล่นยากเนาะเพราะว่าตัวของ Goverra เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่หาเงินง่ายเนาะพอมันหาเงินง่ายเนี่ยมันจะแบก teamfight ได้ damage teamfight เนี่ยมันมันสามารถแบกได้ผมก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าผมเล่นลำบากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าในเกมเนี่ยอ่ะผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเล่นลำบากเลยนะครับเนื่องจากฮีโร่ทีมเราเนี่ยมันกดมาไม่ค่อยได้ combo กันสักเท่าไหร่อ่าอย่างเช่นเนี่ยหยิบกบมาเงี้ยกบไม่ใช่ตัวที่เล่นกับ Goverra ไม่ใช่ตัวที่เล่นกับแวนเลยนะครับแต่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาค่อนข้างไปในทางเดียวกันเนาะซึ่งเขาจะเป็นตัวที่แบบว่า เอาเอเลนดอร์เนี่ยมาเล่น split push แยกดันทำเลนเอาป้อมอะไรเงี้ยมาคอยเติม fight เขามีลูอี้ใช่ไหมลูอี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เอเลนดอร์เนี่ยมันเล่นได้เรื่อยๆแบบแทบจะไม่ต้องเสียเวลาในการกลับบ้านให้มันช้าเลยเพราะว่ามันสามารถวางผีเสื้อได้แล้วก็เล่นกับบ่อลูอี้เอเลนดอร์จะรวยมากๆใน draft แบบนี้เนาะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ยังคงขาดแท้งอยู่นะครับผมเขาไม่มีแท้งนะแต่ถ้าเกิดแบบเอนดอร์มันสามารถรวยแล้วฉีกแล้วแบกจบเกมได้เนี่ยอ่ะเราก็เล่นลำบากเหมือนกันเนาะ ส่วนฮีโร่เราเนี่ยอ่ะก็มีโบนบารอนนะโบนก็มาเพื่อจะมาเล่น fight นะครับแต่อีกตัวก็เป็นดาซี่ดาซี่ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะเอามา combo กับกบเนาะแต่ถ้าสองตัวนี้มัน combo ไม่ได้ซึ่งมันแทบจะเล่นไม่ได้นะกบกบเป็นตัว combo ดาซี่เป็นตัว combo นะครับแต่ถ้าเกิดแบบ เล่น combo ไม่ได้อะก็คือสองตัวเนี้ยจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมสักเท่าไหร่นะครับผมโอเค ผมจะมีวิธีการเล่นเกมตามยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คนหากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Goverra นะครับผมใน rank เก้าสิบ ดาวนะครับ คือที่ผมเล่น Goverra บ่อยเนี่ยเพราะว่าตัวมันโกงนะครับผมถ้าเกิดมันหลุดแบนเนี่ย มันก็ต้องแย่งกันเล่นหน่อยนะครับ ใครได้ไปเนี่ยโอกาสชนะมันสูงนะฮีโร่ตัวนี้มัน ตัวมันทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ skill โซนไกลตีป้อมได้นะครับเก็บ object ได้เนาะ ตัวมันก็เลยแบบเป็นตัวที่ต้องถูกแบนนะใน rank สูงๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใน rank ประมาณ rank con อะไรเงี้ยเขาแบนกันไหมเนาะ แต่ rank ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือแบนนะครับ โอเค ก็มาถึงเลเวลหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะผมจะตีปูก่อนนะครับเพราะว่าปูมันเกิดไว อ่าถ้าเกิดผมตีปูได้เนี่ยผมจะได้อ่า stack ลูกเพิ่มมาหนึ่งตัวด้วยนะ ก็เลยจะตีปูก่อนเสมอเนาะ เพราะว่าเราตี creep lane ไปเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยลูกไปเคลียร์เลนใช่ไหมมันก็จะโดน skill ของฝั่งตรงข้ามอะลูกเราคือมันก็ ลูกมันก็ตายฟรีนะครับ หรือเราจะเล่นในการอัพ skill หนึ่งมาก็ได้นะในเลเวลหนึ่งแต่ผมชอบอัพ skill สองมากกว่าเนาะ ก็แล้วแต่แบบคนจะถนัดอัพแบบไหนมีวิธีเล่นแบบไหนเนาะส่วนผมถ้าผมอัพสองอะผมจะเล่นแบบนี้เนาะ เออผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงดาร์ซี่ถึงเดินเข้าไปเวทนะดาร์ซี่ไม่ใช่ตัวที่เวทเก่งนะครับ แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปเวทอันนี้ก็นั่นแหละครับ เหมือนอ๋อเหมือนเขาโดนเวทเลสข้างล่างไปเอนดอร์มันเป็นตัวบูลลี่แบบนี้แหละทุกคน ตัวมัน ตัวมันบูลลี่คนเก่งอ่ะเออมันมาเอาเลสฝั่งเราไป จริงๆกบต้องเล่นกับดาร์ซี่แล้วก็เล่นกับผมนะ กบไม่ใช่ตัวที่หยิบมาแล้วเล่นกับแวนเก่งนะครับ โอ้มาจ้าโหมาจ้าก็เป็นตัวเอาเปรียบอีกตัวนึงอะตัวมันชนะเลนง่ายเนาะ เกมนี้ เลนบนผมว่าแวนเราก็ไม่ได้เล่นสบายเนาะเลนล่างก็ไม่ได้เล่นสบายครับเจอมาจ้า ผมว่าดาร์ฟแวนเกมนี้มันน่าจะ น่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ละ <laughs> แวนเราเล่นไม่ได้อะเนาะ จริงๆแวนมีแวนมันต้องการ roam ที่มันเล่นต่อเนื่องได้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ roam ที่ต้องรอจังหวะเล่นแบบกบอะเฮ้ยดาซี่จับได้ปะ โห อีกเลยทุกคน คือเล่นกับเอนดอร์มากไม่ได้นะ ไอหมอนี่มันเล่นแรงไง เราไม่ควร fight แล้วป่ะทุกคน ไงเสียแวนทำไงอะ creep กลางก็เคลียร์ยากครับ โอ้เคลียร์ยากเลยอะ ปล่อยแล้วกันเนาะยอมเสียหนึ่ง wave อะ มันสูงเกินอะทุกคน creep อะ ก็อย่างน้อยก็ยังได้หนึ่งตัวนะ แล้วก็ได้ตัวเล็กมา ตัวเล็กจากอ่าปูนะครับ โดนเวทปะเนี่ย ตีเลย ผมซัดผมซัดแบบเต็มข้อเรียบร้อยแบบนี้บึ้มแน่นอนครับถ้าเกิดโดนมาโดนแบบ เดินมาโดนเต็มข้อเออโดนมาโดนเลย <laughs> เกก็ยังคง เราก็ยังไม่ได้เล่นลำบากขนาดนั้นนะแต่แต่ผมก็เดินยากอะ คิดว่าน่าจะเคลียร์เลนกลางได้นะครับ เอเลนดอร์อยู่บนนะ โอเค ผมอยากเอาป้อมจังเลยผมเดินบนไม่ทันแล้วอะ แต่ว่าอีกนิดมันก็พยายามกันนะแต่อีกนิดเสียเปรียบผมอยู่นะครึ่งหลอด เพื่อได้ป้อมบนมาไวถือว่าสวยอันนี้คือ กบน่าจะ combo กับดาร์ซี่ได้เนาะรวบรวบระเบิดได้นะครับรวบจับระเบิดได้นะ เอาจริงนั่นแหละกบมันต้องพาผมกับดาร์ซี่เดิน มันไม่ใช่ตัวที่พาแวนเดิน ไอ้ที่ผมบอกกบมันเป็นตัวที่ต้องเล่นจังหวะต้องมีจังหวะเล่นอ่ะมันเลยไม่เหมาะกับเล่นกับแวนเท่าไหร่ แวนมันต้องการตัวที่แบบไม่ต้องรอจังหวะเยอะแบบแต่แบบ เล่นให้แวนได้เรื่อยๆอ่ะเออแบบนั้นอ่ะโซโล่อย่างเงี้ยต้นไม้อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอีก อดูอินอะไรเงี้ยเออเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ อาต้าจริงๆก็ได้นะอาต้าแผ่นนี้ก็เก่ง เหลือหมิงมาเลี้ยงไปเลยก็ได้ผมว่ามันง่ายมันมันมันดีกว่ากบอ่ะ อะไรทุกคนทีมเรามันเล่นท่ายากนะมันก็ต้อง ยอมรับความเสี่ยงหน่อยถ้าเกิดมันเล่นได้คือ เกมมันก็ไปต่อไง โอ้เอนดอร์มันลบ ulti ผมด้วยดิ เอนดอร์นี่คือรวยจัดเลยนะทุกคนมีลูอี้ด้วยอ่ะแบบไม่ต้องเสียเวลากลับบ้าน ลูอี้ส่งไปผีเสื้อกลับมาฟาร์มต่อรวย ถ้าสังเกตคือผมจะไม่ค่อยได้เดินไปไหนเยอะนะเพราะมันเดินไม่ได้อยู่แล้ว กว่าเราจะเดินไปถึงเลนล่างเนี่ยมัน creep มันก็ถูกเคลียร์ไปหมดแล้วอ่ะพอมันไม่มี creep มันก็เล่นไม่ได้ เราโฟกัสป้อมกลางอ่ะไม่ให้มันแตกก็พอถ้าเกิดเราเผลอแป๊บเดียวผมบอกเลยนะป้อมกลางเอนดอร์รูดหายอ่ะ เห็นปะยิ่งเราพยายามไปเล่นกับเลนแวนใช่ไหมฝั่งนู้นเขามีเรียกมีอะไรเงี้ยเห็นปะเขาก็เรียกลงมา คือเราต้องเล่นตรงที่ไม่มีลูอี้อ่ะทุกคน แต่ว่าเรา draft แวนมามันก็ต้องพาแวนเล่นอ่ะเออนั่นแหละ มันโคตรจะขัดกันเลย <laughs> แต่มันก็ต้องเล่นอ่ะมัน draft มาแล้วเนาะ ผมก็กด rank มาไม่ได้กดทีมไง ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่ต้องเจออะไรแบบนี้มันก็ต้อง ปกติทุกคน ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ พอเอนดอร์โคตรแรงทุกคน เห็นปะเราแพ้ fight ทีเดียวป้อมเราหายหมดอะเจอเอนดอร์ดันอะ ตัวแบบบูลลี่คนเก่งจัด ไล่ไปก็เท่านั้นอะผมว่ามันไล่ไม่ทันหรอกอีกนิดอะ เคลียร์เลนก่อนเลยอันดับแรก ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำอะ เมื่อเราเกมตามแบบนี้นะทุกคนคือรับเลน รับเลนรอเขาพลาดรอเล่น fight ขอแค่มีของก็พอนะครับ มีของมีตังมันสามารถเล่น fight ได้เนาะเราเรายังสามารถสู้ฝั่งตรงข้ามได้แต่ถ้าเราไม่มีตังเลยเราไม่มี damage เลยมันมันก็ไม่มีภาพที่มันจะแบบ เอาเกมคืนมาได้เนาะเออเราก็จะเสียเกมไปเรื่อยๆ แล้วไปแล้วครับรวบจังหวะนี้แล้วดาซี่ปุ๊บไม่โดนครับเพราะฟิก ต้องถอยแล้วปะ มาจ้ามาก็ลองจัดไปสักหนึ่ง combo ครับผมโหแต่ว่าทรงนี้ยังเดินถอยยาวๆเลย กูเราโดนด้วยปะ เลนล่างครับคีปเข้า แวนกับโบนลงไปส่วนผมต้องรับกลางจริงกบไม่ต้องเดินไปแล้วทุกคนข้างล่างมันแค่กันคีปอะเนาะ ว่ากบรอเล่นตรงนี้อาจจะมาเซอร์ไพรส์รวบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องวิ่งตามแวน อันนี้ผมไม่ได้บ่นนะแต่ว่าอ่ะผมแค่ พูดให้ทุกคนแบบเห็นภาพนะว่ามันควรจะเล่นแบบไหนโอ้โอ้โอ้ ผมไม่ไหวว่ะทุกคน คือเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้คือ บิงซูครับปาร์ตี้ชุดใหญ่ ก็ถือว่าผมแบบอ่าเล่นไปด้วยแนะนำไปด้วยแล้วกันเนาะเออเวลาทีมเราหยิบฮีโร่อะไรแบบนี้มามันเล่นแบบไหนมันน่าจะดีที่สุดอะ น่าจะได้ปะอุ้ย ตายอยู่ครับผมสวย ตามต่อไม่ได้แล้วนะไม่มีอะไรแล้ว ผมไม่อยากฝืนไปเล่นน่ะ เล่นแค่นี้พอนะผมต้องเหลือคนไว้กันบ้านวะ คือเอดอมันรวยอ่ะยิ่งเราเดินตามไปเอดอมันก็ยิ่งยิงเราเรื่อยๆเนาะ ตายอยู่แล้วครับ แล้วโกวาล่า ไม่ใช่ตัวที่ต้องแบบเดินหลุดตำแหน่งอ่ะ เนี่ยเราอยู่กันบ้านแบบเนี้ยยื้อไป เออ ตัวเราถ้าเดินแหลมขึ้นหน้าไปก็คือเรียบร้อยครับไม่มี skill หนีครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเล่นประมาณนี้นะ โอ้ผมพลาดไปเนี่ยเดินมาบนเนี่ยกลางแตกอะไร เรียบร้อยครับ ไม่น่าเดินมาช่วยเพื่อนเพื่อจะเคลียร์เลยอันนี้ผมเดินพลาดอะจริงๆกลางไม่ควรแตก เอาละครับแวนกดธนูตีไกลเข้ามาครับตรงนี้แต่ว่ายิงไม่ถึงครับน่าเสียดายจริง ลูอี้เหมือนจะพยายามที่จะต่อเลือดผมนะแล้วกบตรงนี้รวบไปที่ลูอี้ครับแต่เอนดอร์เข้ามาปิดหลังโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ยิงแป๊บเดียวเพื่อนเราก็จะตายหมดแล้วนะ เฮ้ยไอ้นี่มันโคตรแซ่บอะเอนดอร์อะ ใจมันกล้าสุดๆเงินมันนำอะเนาะอ่ะเรียบร้อยครับหนึ่งคิวเออเนี่ยเล่นทีเผลออย่างงี้พอ ต้องรีนะ ผมจะพยายามปล่อย skill สองเพื่อไปเปิด map ก่อนเนาะแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง อุ้ยรวบรวบสวยอะ แต่ผมตามไปไม่ได้ไงประเด็นอะ ผมต้องระวัง skill หนึ่งของอิกกี้อะ อิกนิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมโดนหนึ่งโดนสองมา ulti มาผมแทบตาย ถ้าเกิดโดนเติมต่อก็คือเรียบร้อยครับ ไม่ล็อกหัว mage ล็อกแล้วมัน skill ไม่ถึงอะนาย ทำไงได้อะ กักทำไมอุ้ยโอเคครับ เลิกกักแล้วพักก่อนนะเต็งอะ <laughs> เฮ้ยอยู่ก็โดนโฟกัสมาทุกคน พักเลย เลิกกักนะ โอเคครับ ผมจะไม่ห่วง ulti แล้ว ผมจะพยายามแบบ เพิ่มระยะ ulti ของผมเนี่ยให้มันไกลขึ้นโอเคไหมกบนายน่าจะพอใจนะ แต่ถ้ามันยังไงมันก็ skill ไม่ถึงเดี๋ยวจะพยายามเพิ่มระยะ ulti ให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้ง dev ของเกมนี้ให้เขาปรับระยะ ulti ของโกวาล่าให้มันไกล พอที่นายจะเดินเข้าไปรวบแล้วเรา skill ถึงโอเคไหม แบบนี้นายโอเคใช่ไหมกบได้เลย ระยะอย่างสั้นบอกกัก จะหลุดเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รวบ ไหมทีนี้นายก็รวบไม่ถึงเราก็ตามแล้วอ่ะ เอ๊ะอันนี้นายก็ติดปัญหาเดียวกับเราเลยนะ ก็คือไปบอกให้ จี เอ็ม เขาเพิ่มระยะรวบนะเออเหมือนกันเลย เมื่อกี้นี้นี่
ป้อมในของเรา
ไอเอ็นดอร์นี่มันขนาดนี้เลยนะเนี่ยทุกคนดูดิ คือเมื่อกี้นี้นี่ อีกนิดนี่โดนผมไปหนึ่ง combo คือหายไปเลย เห็นปะเรายังมี damage เราก็ยังพอมีความหวังทุกคน แต่ถ้าเราไม่มี damage เราก็ไม่มีความหวังอะไรเลยนะ ผมก็ยังคงแบบหาเงินต่อไปเรื่อยแล้วรวบได้ครับแปะไปที่เอ็นดอร์ผม โอเคเขาก็ diff ออกไปได้นะ
ของเราถูกโจมตี
ขออนุญาตเติมเลือดก่อนนะกบ ไม่ถึงนะระยะนี้ไม่ถึงคือไกลมากเลยนะถ้ารวบตอนนี้ก็คือไม่ถึงเลยดิ อยู่บ้านเลยอะ โอเคนะ
ป้อมในของเรา
<laughs> ใครยี่ไม่หยุดเลยดิ แกล้งเล่นแกล้งเล่นเฉยๆทุกคนอืม ได้คลิปมาสนุกใช่ไหมล่ะ เออ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ป่าเราก็น่าจะไปนะทุกคนอืม ถ้าไม่รอดป่าเราเนี่ยทั้งบูทั้งเลสเลสยังอยู่นะ โอเคเราเหมือนเดิมครับทำหน้าที่ในการกันเลนครับ ให้เขาจบให้เราช้าให้สุดนะ โอ้ โหอื้อหือ
คำสั่งถูกประมวลผล
บนเรายังไง ออกมาได้ไหมครับ skill zone ให้ก่อนครับแล้วเหมือนจะมาหรือเปล่ามาจริงครับมาจ้าตามนัดเลย มาจ้ามาแล้วจ้า เนี่ยเจอโดนผมไป พยายามปล่อยโดนทิ้งไว้นะแล้วก็กดโดนอีกหนึ่งครั้งเพื่อมันแยกกันนะ แรงมากครับทุกคน
ระวัง Dark Slayer ของ skill ultimate ยังไม่พร้อม ต้องการกำลังเสริมระวัง Dark Slayer ให้ที
ได้ครับสวยจัดโอเค
ถอย
นิดหน่อยก็เอาหมดนะ ตัดหมดอะไม่สน เนี่ยตอนนี้เกมผมว่าเกมเรา
ต้องการกำลังเสริม
สูสีแล้วไหมไม่รู้ว่าทุกคน ยังอะ carry ต้องได้ยิงก่อนถ้า carry ได้ยิงกับสูสี กับป่าได้เล่นแบบมากกว่านี้ฝั่งคนนี้เอนดอร์มาดูแบบเล่นเยอะจะจัด เฮ้ยผมว่าระเบิดเลยปะ ระเบิดเลยไหมตรงนี้ยังไง เอาเลยปะล่ะ เอาเลยดิ เอาเลยดิ เฮ้ย ก็ไล่ออกให้แล้วอ่ะเพราะผมโกวาล่าไงโกวาล่ามันก็ตีไวอ่ะนะ รับเจ๊กไหมนายสองหมื่นแล้วนะ เนี่ยมาได้นะเนี่ยอันเนี้ย ดีปะบดงบัณฑิต ตั้งสวยเออนึกว่าลูอี้รัด แบบนี้ก็ ระบบเราห้าเอ็นดอร์มาได้ตัวแบกของทีมมันเรียบร้อยแล้วนะ mission complete ครับผม อุ้ยเติมเลือดแน่นอนไอหมอนั่น ไปดิ แวนจังหวะนี้แหละเฉิดฉายหน่อยเว้ยเพื่อน เสกลูกไว้ก่อนครับเสกลูกไว้ก่อนจังหวะจะขึ้นบ้านครับ ปล่อยหนึ่งออกไป แล้วโซนครับปล่อยหนึ่งแล้วโซนออกไปแล้วได้ป้อมอ้าวแบบนี้ อุ้ยมีการเลี่ยนเกิดขึ้น ยังไงตรงนี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ลูอี้เข้ามาตรงกลางครับอติไปก่อนเลยลูอี้ครับ หวั่นครับเรียบร้อยครับลูอี้หวั่นไปแล้วเคเพื่อนถอยก็ต้องถอยนะครับ อย่าพยายามไปฝืนถ้ามันจบไม่ได้เพื่อนแบบเพื่อนถอยแล้วถอยเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าเกมเรามาแล้วว่ะ เป็นไง เกมตาม เคลียร์รถเคลียร์รถก่อนอ่ะปล่อยสองด้วยนะเพื่อเปิด map นะครับอ่าตามสูตรตามสูตรนะครับ เห็นไหมเกมตามเล่นใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับรอฝั่งตรงข้ามมาพลาด หาเงินไปครับรอสวน ยิ่งเรา อยากเล่นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งตามเกมฝั่งตรงข้ามมากเท่านั้นครับแล้ว อีกนิดครับไม่รอด เอาละแบบนี้ต้องไหลแล้วล่ะลูกผมแม่งแบบ ลูกน้องผมดูดิ เวลสองเวลสามเวลสี่เวลแปดอะ ลุย เข้าไปถือป้อม อะไร ตี ขึ้นเข้าไปค้ำให้อยู่ข้างในครับตีตีอาเคตีคนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตีป้อมให้ เอ็นดอตายละสวยครับจบบ้านครับเอ็นดออะเอ็นดออะไรอะแวนบอกว่าสาวแล้วขอสาวเลย ป้อมนี้ฉันขอ เอ๊ะ จี จี ครับ อาจจะดูเล่นลำบากนิดหน่อยนะในช่วงก็ไม่นิดหน่อยลำบากเยอะเลยอ่ะมันมัน โอกาสโดน <laughs> จะโดนเอดอสโลบอลจบบ้านค่อนข้างสูงนะแต่ว่า เออเขาก็มีมาเล่นพลาดเนาะทีมเราก็จับได้นะครับ แล้วแบบผมก็พยายามเคลียร์ creep อยู่เรื่อยๆนะเห็นปะ เรามีตังเรามีของเงี้ยเราก็ยังมี damage ในการเคลียร์ creep เนาะมี damage ในการเล่น fight คิดว่าเกมนี้ผมน่าจะจ่าย damage เยอะอยู่นะเพราะว่าใน fight ผมสาดโดนไปแบบอย่างบ่อยอะทุกคน โดน skill หนึ่งอะ ปล่อยโดนปล่อยโดนรัวๆนะครับ เอ็ม วี พี นะครับผมเกมนี้ damage สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage อย่างเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะโกวาล่าเกมตามนะครับผมโกวาล่าเป็นตัวที่ แบก fight ดีมากๆเพราะว่า damage มันค่อนข้างกว้างแล้วก็แรงนะครับแล้วก็ไกลด้วยโดนล้วงยากนะครับ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เอ่อมันประคอง fight ได้ถึงแม้ว่ามันจะเกมตามอย่างเงี้ยมันยังมี skill ที่มันโซนเข้าไปไกลๆเนาะมันก็ประคอง fight ไว้ได้เนาะ มันก็เลยแบบอืมค่อนข้างเป็นตัวที่แพ้ยากอยู่นะสำหรับผมอะถ้าเกิดแบบเราไม่ได้ไปเล่นพลาดออกไปตายบ่อยๆอย่างเงี้ยจนไม่มีตังค์พอไม่มีตังค์มันก็ไม่มี damage ในการเคลียร์ creep ไม่มี damage ในการเล่น fight เนาะมันก็จะเล่นยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโกล่าเกมเกมตามสำหรับผมนะผมจะไม่พยายามเดินเกมอะไรเยอะนะครับพยายามหาเงินแล้วรอเล่น fight กันบ้านอย่างเดียวนะครับแล้วรอเขาพลาดเนาะก็จะประมาณนี้
Time.
For wasting your time. I don't know how we grow.